Beautiful Lagoon
ครับผมนี่เป็นแหล่งน้ำลาคูน
ต้นไม้มันลงมาสวยมากเลยนะครับ
ครับผม เป็นรากต้นไทรอะไร
โอ้คะ
คือพี่ต้อครับโอเคครับผม
มีปลาเต็มเลย
นิดนึง โอเค
คะ
ถ่ายไงก็ได้จมูกโด่งๆหน่อย
ครับผม
ต้องไปทางไหน
ได้ความเงียบสงบได้ความเป็นส่วนตัวสุดยอด
ครับผม ครับส่วนตัวนี้เราถ่ายติดแต่วิวธรรมชาติ
เหมือนแบบ private เลยอะติด
ครับผม
ติดลากูนให้
เป็น private วันนี้เราพายหยุดไปพายไปหยุดไปชมวิวชมธรรมชาติ
หกกิโลนะครับ
มันมันไอตรงที่น้ำมันนิ่งๆที่เราไหลมาเรื่อยๆอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
อันนั้นมันทำให้เราแบบ
ครับ
เออรีแลกซ์หน่อยเนาะ
ผ่อน รีแลกซ์ผ่อนคลาย
ใช่ อากาศมันก็เย็น
คือเรา ไม่ได้กะผ่อนคลายแรงเรา ตอนมาตอนเรามาก็คือเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราทวนน้ำขึ้นมา แต่พอทวนน้ำเสร็จเราก็เนี่ยไหลลงตามน้ำ แต่ถ้าว่าเราไหลลงตามน้ำเราก็เราก็ไป
ครบแล้วนะครับ หกกิโลนะครับ เดี๋ยวให้ ไกด์ สุดยอดของเราวันนี้ได้สรุปว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เห็นอะไรไปทั้งหมดในวันนี้บ้าง แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะสรุปเป็นคลิปให้ทุกคนดูยาวๆเลยนะครับ และนี่คือ
ๆเอาถ่ายที่อยู่
ไกด์ เอาไม่ใช่ <laughs> ข้างหลังครับ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับ ยูซุป
ยูซุปครับผม
ยูซุปนะครับ อ่า สรุปทริปวันนี้เห็นบอก หกกิโล ระยะทางทั้งหมดที่เราออกมาจากท่า เราอยู่ที่ไหนอีกทีครับ แล้วเราเดินทางเจออะไรกันบ้างวันนี้
ตอนนี้ผมพาครอบครัวของพี่เอกแล้วก็ พี่ต้อน้อง
สีตัด
ซีตัสได้มาเที่ยวกันครับผมเราได้ก็พาพี่เขาเข้ามาแคนยอนเข้าแคนยอนก็จะเป็นวิวธรรมชาติอีก วิวธรรมชาติดูต้นไม้ขึ้นแถวภูเขาแล้วก็ดูนกดู บรรยากาศที่ว่าสถานที่เขามาถ่ายทำหนังกันบ่อยครับผม
อืม
ถัดจากนั้นผมก็พาพี่เขาเกามาในป่าโกงกางป่าโกงกางนี่จะมีมีลิงมีพวกนกอะไรเยอะครับผม เสร็จจากป่าโกงกางตอนนี้เราจะเข้าอยู่ใน ลากูน ลากูนก็เป็นแหล่งธรรมชาติที่ว่าน้ำมันอยู่ในแอ่งลากูนครับผม แล้วก็ได้
มันเป็นห้องเลยนะฮะ ทางตันเลยนะ
ครับผมทางตันแล้วก็ได้แนะนำต้นลูกโกงกาง ครับผม
นี่ลูกโกงกาง
นะครับ อืม โอเค
คนกินไม่ได้แต่ลิงกินได้
อ๋อ นี่ฮะ กินให้ดูเลยครับ
อันนี้คือใบที่มันจะงอก
ฟ้าเดียวหอย
แค่ไปเสียบ
อ่า โอเค
เสียบดิน
ครับผม
อ่า
ต้นโกงกางก็แค่มันจะโตง่าย แค่เอาไปเสียบดินเอาไปปักที่ว่าดินโคลนแล้วก็มันจะขึ้นโดยธรรมชาติ
แล้วต้น ใหญ่ๆกลางๆเนี่ย ต้นเนี้ยต้นอะไรครับเนี่ย
เขาเรียก
อีเหนา
ต้นอีหนอง
มันสวยมากเลยนะฮะ
ครับผม
เมื่ออยู่ในสถานที่ตรงเนี้ย
เขาถึงเรียกลากูนไงมันนี่เป็นห้องแบบเหมือนมี ประดับอะ
เนี่ย อีเหนา มากระบี่ไม่มาคายักที่นี่ไม่ได้นะ
ครับ
โชคดีที่เราไม่ได้มาเจอกรุ๊ปนักท่องเที่ยวเยอะๆมันเหมือนแบบเป็น
ครับผม
private เลยอะ
ฮาเวทของเรามีมีแต่เรา
มันเงียบมาก
วี ไอ พี โดยเฉพาะเลยครับผม
ปกติแล้วเรือจะไม่ต่ำกว่าร้อยลำอะ เรือคายักอะ
อืม แต่เป็นการลุ้นนะฮะ ช่วง low season ช่วงมรสุมนี่ ดีก็ดีไป ไม่ดี
<laughs> ใช่ใช่ผมเมื่อไม่ดีเนี่ยโดนทั้งฝนทั้งลม
มันบอกยากนะ
ครับผมบอกยาก
แต่เมื่อวานพยายามคุยกับลูกอยู่ว่า เรามาอยู่กับธรรมชาติเราจะไปกะเกณฑ์อะไรร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
อ่าใช่
อาจจะไม่เที่ยวบ้างไม่ได้เที่ยวบ้างนะ
ครับก็คือธรรมชาติบางทีมันก็
สั่งไม่ได้อ่ะ
ไม่แน่นอน
อืม
ก็มันที่ว่าผ่านมาสองสามวันที่ผ่านมา บรรยากาศอยู่อย่างนี้ทำอ่าตาตามปกติ พอตอนเย็นลมแรงเลย ลมแรงก็คืองดเรือออกจากฝั่ง
อืม
บางคนก็ต้องรอคลื่นสงบถึงออกจากมาจากเกาะอะไรได้
สวยมาก
การมีรถมาก็ดีอย่างนะ
ครับผม
ไม่ต้องไปร่วมทริปกับใคร ขับรถมาได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ คือถ้าว่าเป็นคนไทยแนะนำว่ามาเป็นทริปเองดีกว่าทริปเองดีกว่าก็คือหมายถึงว่าเราขับรถมาแล้วเราคิดจะแวะตรงไหนก็คือแล้วแล้วแต่ครับผมเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวไม่ได้มีแค่ตรงนี้ที่เดียวครับผม
เดี๋ยวกลับไปถึงเราใช้เวลาอีกประมาณกี่นาทีครับ กว่าจะกลับไปถึง
ตอนประมาณสิบอ่าสิบถึงยี่สิบนาทีประมาณอีกแปดร้อยเมตรครับผม
อ่าฮะ แล้วมีอะไรแนะนำจากนี้ไปครับ
จากนี้ไปก็
อาบน้ำอาบท่า
ครับผม <laughs> เอาลาบท่าเดี๋ยวก็คือขึ้นไปแล้วก็จะมีอยู่ในทริปก็จะมีผลไม้ให้
อืม
แล้วก็อ่าเปลี่ยนผ้าอะไรเสร็จแล้วก็จะทานอาหารที่ว่า
ไดโนเสาร์ไง
เอ่อใกล้ใกล้กับอ่า ใกล้ใกล้กับอ่าสถานที่เช่าเรือคายักก็มีร้านอาหารอยู่ครับผมถ้าไม่ทานอาหารที่ร้านก็เป็นแนะนำที่เกาะทองนิวครับผม
อืมโอ้ตรงนี้เขาเขาวิวสวย
ครับผมไอ้นั้นจะเป็นดูวิวธรรมชาติอีกที่หนึงครับ
โอเค อ่ะ ถ้ามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเข้าไป search ข้อมูลในอะไร
ในในในอินเทอร์เน็ตแล้วก็พิมพ์ว่าคายัก Sea Kayak อ่าวท่าเลนครับผม
ซีทา
ตีคายัก
ครับผม Sea Kayak อ่าวท่าเลน
อ่าซีคายักอ่าวท่าเลนนะครับ
จังหวัดกระบี่ครับผม
จังหวัดกระบี่นะครับ
ครับ
โอเค
ไกด์พี่ยูซุปดีมาก
ครับผมขอบคุณมากครับผม
อืม เดินทางกลับได้
โอเค
เนี่ยจะได้ฝึกทักษะเลยลูก เอาสิตัสลองฝึกหน่อยดิลูก
ทำไมต้องเข้าไป
เอาตามสิลูก
ไม่ต้องตาม
ตาม
ทำไม
โอ้ my god
ให้ดูเฉยๆ
ดูสิเขาไม่ได้ชวนเรามานะแต่เราตามมาด้วย